จังหวัดตาก ไฟไหม้กุฏิไม้สักทองอายุกว่า 100 ปี ของโบราณล้ำค่าได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลัง วันนี้ 19 กรกฎาคม 2560 ที่วัดเกศแก้วบูรพา หมู่ที่ 7 ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ชาวบ้านจำนวนกว่า 100 คน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลแม่กุ เทศบาลตำบลแม่ตาว เทศบาลตำบลท่าสายลวด เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบต.พระธาตุผาแดง และเทศบาลนครแม่สอด พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพกู้ภัยในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ร่วมช่วยกันสกัดกั้นเพลิงไหม้กุฏิไม้สักทองหลังเก่าชั้นเดียว ทรงโบราณ อายุกว่า 100 ปี ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นที่พักของสามเณร ส่วนหนึ่งเป็นที่เก็บรักษาสิ่งของล้ำค่าไว้ เพื่อเจริญพระพุทธศาสนา แต่เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรุนแรง และลุกลามไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากภายในกุฏิมีสิ่งของเป็นเครื่องอัฐบริขารของพระสงฆ์ ตลอดจนหนังสือธรรมะจำนวนมาก จึงเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้รถดับเพลิงจำนวนกว่า 5 คัน ระดมฉีดน้ำสกัดกั้นไฟ เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามไปยังหอฉัน และอาคารหลังอื่นๆ ใช้เวลากว่า 40 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการสอบถาม พระครูกิติธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดเกศแก้วบูรพา ให้การเบื้องต้นว่า กุฏิหลังดังกล่าว เป็นกุฏิไม้สักทองหลังเก่าแก่ อายุกว่า 100 ปี เดิมเป็นกุฏิของเจ้าอธิการคำ เทววังโส เจ้าอาวาสวัดเกศแก้วบูรพา พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของพี่น้องชาวตำบลแม่กุ และชาวจังหวัดตาก ซึ่งปัจจุบันเป็นที่เก็บสิ่งของโบราณอันทรงคุณค่า อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา อีกส่วนหนึ่งใช้เป็นสถานที่พักของสามเณร ซึ่งตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่มีใครอยู่กุฏิ เนื่องจากออกไปศึกษาพระธรรมวินัยที่ศาลาหลังใหม่ภายในวัด ต่อมาได้ยินเสียงพระภิกษุตะโกนว่าไฟไหม้ จึงได้รีบวิ่งไปช่วยกันดับไฟ ส่วนหนึ่งตีกลองและตีระฆังเรียกชาวบ้านให้เข้ามาช่วย และประสานไปยังเทศบาลตำบลแม่กุ ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือเป็นการด่วน แต่ก็โชคดีที่เหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ทรัพย์สินอันทรงคุณค่าทางด้านจิตใจหลงเหลือแต่เพียงรูปหล่อเจ้าอธิการคำเทววังโส อดีตเจ้าอาวาส และรูปหล่อพระพุทธชินราชจำลอง รวม 3 องค์ ที่เพลิงไม่สามารถทำอะไรได้ จากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งในขณะนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตากกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป